สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่ต้อนรับสู่รายการAUWAChannel นะครับผมก็ตอนนี้ผู้ชมก็อยู่ในเกม GTA V อ๋อชิบหาย GTA เวอร์กูนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม GTA V นะครับผมก็ในวันนี้ผมก็มีรถเป็นรถ Mustang นะท่านผู้ชมนะ Mustang เป็น Mustang GT เท่าไหร่วะ GT 300นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นรถคันนี้เลยมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะท่านผู้ชมเท่าที่ผมดูมานะแต่ว่าผมชอบรูปทรงสไตล์มันนะท่านผู้ชมเนี่ยดูข้างหลังมัน นี่ดูข้างหลังมันโคตรเท่เลยท่านผู้ชมดูรูปเป็นรูปมาเลยไอ้เหี้ยโคตรเท่แต่ว่าของแต่งยังไม่รู้นะว่าของแต่งมันมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชม ประมาณภายนอกมันก็มีประมาณนี้ฮะอู้ทำไมวะทำไมแบบเวลาผมอัดคลิปทีเลยทำไมมันต้องตอนเหมือนมันจะใกล้จะค่ำเลยวะท่านผู้ชมโอ้เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลย ก็เวลาไปประมาณ9โมงครับท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้กำลังดีเลยอ้อตอนนี้ก็หิมะตกนะปรับเป็นหิมะตกบ้างเนาะหลังจากที่เราเล่นแบบ ธรรมดาธรรมดาไปครั้งนี้มาเล่นแบบหิมะตกหน่อยละกันนะท่านผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันเลยดีกว่านะว่า ภายในคันนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลองฟังจากเสียงคันนี้ก่อนเลยดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไงฮะฟังดูนะครับผม ผมว่าเสียงคันนี้มันก็ยังปกติดีนะฮะแต่ว่าข้างในมันเนี่ยผมถือว่ามันสุดยอดอยู่นะรายละเอียดเขาทำมาได้ดีมากเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะข้างในมันเป็นยังไงฮะโอเคนะผมเข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเข็มดูเข็มไม้นะผู้ชมนะไอ้เหี้ยเข็มไม้โคตรเท่แต่ว่ามันเหมือนมันแบบเหมือนมันเป็นทรงติดกระจกแบบนั้นเลยเหรอวะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นมันแปลกๆไหมนะผู้ชมเหมือนมันดูข้างบนได้แล้วก็ไอ้ข้างล่างตรงนิ้วเทเวอร์ได้ด้วยท่านผู้ชมนี่ข้างในถือว่ารายละเอียดดีมากท่านผู้ชมดูเบาะดิเบาะแบบโคตรชัดเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นเพราะ shader ผมหรือว่าเป็นเพราะตัว mod เขาทำมาอันนี้ไม่รู้นะ เนี่ยดูดิโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรละเอียดอ่อนเลยดูดิ โคตรเท่เลยนี่สำหรับรถ GT Mustang GT 300นะท่านผู้ชมนะนี่ ประมาณนี้เลยก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูตัวเครื่องมันดูนะท่านผู้ชมนะว่าตัวเครื่องมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวหาที่จอดก่อนโอเคจอดเป็นตรงนี้เลยแล้วกันเราจะมาดูตัวเครื่องมันนะครับผมนะว่าตัวเครื่องมันเป็นยังไงนะโอเคเข้ามาที่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ไปที่คำว่า door นะท่านผู้ชมนะดอโอเคตัวนี้แล้วก็พอเปิดนะท่านผู้ชมโอ้ว้าว อะไรกันครับเนี่ย ดูดิ ดูตัวเครื่องมันฮะ ยิดเค โอ้โห รายละเอียดยิบย่อยมากเลยอ่ะดูดิเป็นอะไรที่แบบ ดู คือมันละเอียดมากแล้วก็มันชัดมากเลยท่านผู้ชมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะตัว mod หรือว่าเป็นกับ mod ที่mod ภาพสวยที่ผมลงอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันชัดมาก แบบทำตัวเครื่องมาได้แบบสมจริงมากเลยท่านผู้ชมสมจริงแบบเอาอะไรเนี่ย สมจริงแบบโคตรๆเลยท่านผู้ชมดูดิแล้วข้างหลังก็มีที่เนี่ยดูดิอันนี้ก็แบบ มีที่เก็บของด้วยท่านผู้ชม แล้วก็ข้างในนี้มี2เบาะเนาะข้างในนี้นี่ดูดิโอ้โหดูดิดูเกียร์มันนะท่านผู้ชมโอ้โหดูดิที่เปิดเพลงนี่ทำโคตรชัดเลยอ่ะดู ละเอียดปานไหนอ่ะท่านผู้ชมคิดดู โคตรละเอียดเลยฮะนี่ดูดิโอ้โหนี่ฮะดูดิโอ้โห นี่มีแอร์ด้วยมีโทรทัศน์มีลำโพงด้วยเฮ้ยเอาเยอะเฮ้ยท่านผู้ชมดูดิมันโคตรเท่เลยเดี๋ยวไปปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิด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 ไปเดี๋ยวเอาหอเสียง <laughs> รถไฟ <laughs> เสียงอะไรโอเคมาเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวฝุ่นเข้าเดี๋ยวฝุ่นเข้ามารถเท่ๆนี้จะมาเปิดขี่มันไม่ได้นะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วกันดูดีกว่าเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปนี่เดี๋ยวแป๊บนึงขออีกครั้งหนึ่งคือ ล้อมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะผมว่าเราต้องได้เปลี่ยนล้อแน่นอนเลย ต้องได้เปลี่ยนล้อแน่นอนเลยโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วมันดูนะท่านผู้ชมนะว่าความเร็วของคันนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเริ่มตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม โอเคเนี่ยประมาณนี้เลย ก็เกียร์ไหนนี่เกียร์สี่เฮ้ย200อยู่อ่ะ แต่ว่าไม่แน่นะถ้าเกิดแบบถ้าเอาไปลองแบบทางตรงจริงๆมันจะเท่าไหร่นะ เฮ้ยลอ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 ย <laughs> โอ้โห ชิบหาย มาแต่งกู <laughs> เหมือนผมจะเคยรีวิวมัดแตงไปอยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในช่องผมเนี่ยน่าจะเคยรีวิวมัดแตงไปอยู่น่าจะเป็นมัดแตงอะไรนะผมก็ลืมอ่ะจี ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะผมก็ลืมละมันก็นานละผมไม่ได้เข้าไปดูนะ แต่ว่าจำได้ว่าน่าจะรีวิวอยู่ก็สามารถไปดูได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาไปแต่งดูนะท่านผู้ชมนะว่า ของแต่งมันนี้เยอะ หรือว่าน้อยขนาดไหนนะผู้ชมนะกับรถคันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแต่งรถกันเลยดีกว่านะฮะร้านแต่งรถเราจะไปร้านตรงไหนดีคือร้านมันเยอะอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเลือกทำไมฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกทำไมโอเคเอาไปร้านตรงนี้เลยกันนะมันก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะฮะขี่ไปประมาณไม่ถึงกิโลครับผู้ชม อ๋อเดี๋ยวเฮ้ย ชนทีนี่ก่อรถผมเลยอะเฮ้ยชิบหายเนี่ยประมาณอีกประมาณ400กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะครับผมนะตรงไปเลี้ยวซ้ายนี่ก็ น่าจะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้านแต่งรถตรงนี้ มันจะเป็น ชิบหายโอ้โห ผมรู้สึกว่าแบบ ใส่แบบเป็นหิมะตกเนี่ยเหมือนถนนมันลื่นมากเลยนะผู้ชม มีส่วนไหมถนนมันลื่นนะผมว่า มาแล้วด้านนี้นี่เองเลี้ยวไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เบรกเบรกเบรกโอ้โหแบบโอ้โห <laughs> เบรกนี่โอ้โห เบรกอยู่นะแต่ว่าพื้นมันไม่เอื้ออำนวยด้วยนะผู้ชมเฮ้ยรถไข่ปะเนี่ย เฮ้ยรถคันนี้เหมือนจะแต่งนะท่านผู้ชมมันจะมาแต่งอยู่ร้านนี้เลย โอเคไม่สนใจฮะเราสนใจกับมัดแต่งของเรานะผู้ชมนะโอเคเอาเข้าไปเลยนะฮะจะมาดูว่าของแต่งมันเยอะหรือเปล่านะสวัสดีไหนมัดแต่ง GT NFS 2013 นะโอ้19 ชิ้นนะผู้ชม เฮ้ย ทำเป็นเล่นเยอะชิบหายเลย19 ชิ้นอะ ไหนมาลองดิมันมีอะไรที่แบบ โอ้เดี๋ยวเฮ้ยท่านผู้ชมมีด้วยวะ อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นที่ระบายอากาศเหรอหรือยังไงไม่รู้นะผู้ชม อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผู้ชมใส่ไปก่อนนะฮะอันนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นประมาณ bumper ไหม เอ้ยไม่ใช่ ฟอนต์อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่เราจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะนี่ดูดิมันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย ใส่ไปเลยแล้วนี่ล่ะ อันนี้คือข้างหลังมันนะฮะข้างหลังมันเอาเป็นตัวนี้แล้วก็ต่อไปเป็น engine ก็เป็น เอาเป็นเลเวล4เลยท่านผู้ชมแล้วนี่ล่ะอันนี้ท่อเนาะ ท่อเดี๋ยวเราจะเป็นแบบนี้เอาเป็นแบบดูโบเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้อยู่ข้างหน้ามันวะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย จะเป็นรถพี่ดอมเหรอรถพี่ดอมในสไตล์มัดแตงเหรอเฮ้ยจะเท่เกินไปละจะเท่เกินไปละเอาเป็นตัวนี้แล้วกันท่านผู้ชมผมว่ามันเท่ดีอันนี้เป็นเสียงแต่ไม่เอานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟซีนอนใส่เข้าไปฮะอันนี้เป็นไฟใต้ท้องรถใช่ไหม ไฟใต้ท้องรถเอาเป็นอะไรดี ไฟใต้ท้องรถเป็นสีไหนดีสีน้ำเงินฮะสไตล์ผมสีน้ำเงินอยู่แล้วท่านผู้ชมสไตล์ผมอะแล้วแป๊บนึง แล้วข้างหลังมันออกหรือเปล่าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอาตัวนี้แล้วกันเนาะแล้วข้างหน้าออกไหม ข้างหน้าไม่ออกเหมือนมันเอาไว้ข้างหลังนั่นแหละฮะโอเค แล้วต่อไปเป็นอะไรเป็นป้ายทะเบียนแล้วก็ อันนี้ คืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะผู้ชมนะเราก็ใส่ไปก่อนนะฮะแล้วตัวนี้ roof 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 เฮ้ย ปิดกระจกข้างหลังด้วยว่ะ ก็ใช้ได้นะผู้ชมนะเอา แล้วอันนี้ล่ะอันนี้เป็นเหมือนจะเป็นที่เหยียบเวลาขึ้นรถหรือเปล่าอ้าวทำไมมันเป็น GT 500วะแต่ว่าในเนี่ยมันเป็น GT 500แต่ว่าในตัวมอดมันเป็น GT 300นะท่านผู้ชมหรือว่าผมดูผิดวะอันนี้ไม่แน่ใจนะดูผิดยังไงขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมโอเค ใส่ตัวนี้ไปฮะแล้วก็อันนี้เป็น อะไรเนี่ย สปอยเลอร์เฮ้ยสปอยเลอร์จริงๆท่านผู้ชม เฮ้ยคันนี้มีสปอยเลอร์ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ว่ะชิบหายเอาไปสปอยเลอร์แบบนี้เลยผมชอบสปอยเลอร์ที่มันแบบโด่งๆใหญ่ๆนะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมว่ามันเท่ดีนะอันนี้โหลดต่ำก็โหลดต่ำสุดเลย อันนี้ไม่แน่ใจเอาไปฮะอันนี้เทอร์โบฮะใส่ไปอันนี้ล้อโอเคล้อเราจะเปลี่ยนอยู่นะท่านผู้ชมนะจะเปลี่ยนเป็นอุ้ย <laughs> ทำไมเป็นสีนี้วะเดี๋ยวนะเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเปลี่ยนสีได้ฮะเอาเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสีแบบปกติมันมีเปล่าวะแบบสีแบบที่เราไม่ได้แต่งเลยอะ ไหนมันมีไหมอ๋อมีฮะมีเดี๋ยวจะเอาเป็นสีดำเป็นสีดำฮะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปเนาะอันนี้น่าจะกันยางแตกนะแบบเนี้ย แล้วควันสีดำโอเคเป็น Windows เราจะไม่ปิดเนาะเราจะเอาเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยก็หมดหรือยังโอเคหมดแล้วอู้ผมว่าเครื่องนี้ของแต่งมันก็เยอะอยู่นะดูดิพอแต่งออกมาเยี่ยโคตรเท่เลยแต่ว่ามันไม่มีสีให้อ่ะไม่เป็นไรฮะสีเดี๋ยวเราจะมาแต่งในเมนูเอาละกัน เดี๋ยวสีจะแต่งในเมนูเอาละกันนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปที่ในหมวดของการแต่งรถนะท่านผู้ชม แล้วเข้ามาที่ตรงไหนตรงนี้ประมาณนี้เลยโอเคเข้ามาตรงนี้แล้ว แล้วเราก็จะลองมาลองดูสีกันนะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเราสีขาว สีขาวก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันจะกลมกลืนกับพื้นมากไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าพื้น มันก็เป็นหิมะใช่ไหมล่ะมันก็สีขาวผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สีน้ำเงิน สีออกน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มก็ใช้ได้นะ เฮ้ยสีดำว่ะเฮ้ย เอาดีไอ้มันไม่ใช่สีดำนี่มันออกเป็นแบบเหมือนน้ำแบบยังไงล่ะสีกากีอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นแดงแดงแดงออกเลือดหมูนะ แดงออกเลือดหมูก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วสีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองก็ได้อยู่สีเขียวเฮ้ย <laughs> นี่เท่สีเขียวแบบโอ้โหแบบดูเป็นธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชมดูดิชิบหาย เฮ้ยได้อยู่นะแต่ว่าไม่เอาฮะสีเขียวเราผมรู้สึกว่าสีเขียวมันจะอันนี้พูดไป บอกไม่ถูกอ่ะ สีไหนดี ตรงนี้ไม่ดีฮะท่านผู้ชมแล้วตรงนี้ล่ะอันนี้มันเป็นสีในโทนที่แบบเป็นในแนวสว่างนะท่านผู้ชมนะ แบบเป็นสีในทางสะท้อนอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาเป็นสีอะไรดี ที่ผมดูมานะตอนนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินที่ผม มองนะมองดูคือสีน้ำเงินเลย เดี๋ยวไปนึงอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้โอเคบลูเนี่ยฮะสีน้ำเงินไม่สีน้ำเงินก็สี เนี่ยไม่สีน้ำเงิน ไม่ dark blue ก็ blue อ่ะท่านผู้ชม ในสองสีนี่แหละเพราะแต่สีดำมีเปล่าวะเดี๋ยวนะ สีดำสีดำสีดำมีฮะนี่สีดำก็สวยเหมือนกันนะ สีดำก็สวยเหมือนกันหรือว่าจะเอาสีดำดีเอาแบบในโทนมืดๆดำๆไปอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคอยู่นะโอเคสีเทาอ่ะ สีเทามันก็เหมือนสีดำนะโอเคเอาสีเทาฮะ <laughs> มาถึงตัดสินใจจะเอาอะไรก็เอาเลยชิบหายโอเคมาปรับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วของมันก่อนนะฮะ ความเร็วมันอยู่ตรงนี้โอเค อยู่ข้างบนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเอาไม่ใช่นี่หว่า ตรงไหนวะลืมอ๋อนี่ไงโอเคมาเฮ้ย top speed มันอยู่ที่200แต่ผมจะเพิ่มไปสัก250แล้วกัน ตรงนี้ไม่เพิ่มนะครับเพิ่มแค่ top speed เฉยๆเนาะเทอร์โบใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันดูนะผู้ชมนะว่ารถคันนี้มัน จะเร็วแรงสักแค่ไหนนะผู้ชมนะนี่โอ้โหดูดิ เป็นการขี่แล้วแบบมีการโยกเลยนะผู้ชมนะแบบโยกยึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบเนี้ย <laughs> เป็นอะไรที่โคตรเท่เลยก็แต่ทำไมคนในเมืองนี้แบบ หิมะตกทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวกันวะดูดิใส่เสื้อแขนสั้นกันโอ้โหบางคนก็ใส่เสื้อกล้าม <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปลองความเร็วก่อนนะผู้ชมนะว่าความเร็วของคันนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินกันเลยดีกว่าสนามบินที่เดิมแล้วฮะที่เดิมที่เก่า จริงๆผมก็อยาก spawn ไอ้ทางยาวๆมาอยู่หรอกแต่ว่าผมขี้เกียจนะท่านผู้ชม คือมันต้องพิมพ์อ่ะผมขี้เกียจพิมพ์ <laughs> ประมาณนั้นแหละโอเค teleport ไปเลยท่านผู้ชมนี่ teleport มาที่ตรงนี้เลยนะฮะโอ้โห หิมะก็หิมะหมดเลยนี่หว่าชิบหายเอาเป็นหิมะแล้วเราต้องเปลี่ยนแบบลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างด้วยท่านผู้ชมนะ เราอย่าเล่นแบบบรรยากาศเดิมๆ โอเคป่ะ 3 2 1 เอาเดี๋ยวนะ 3 2 1 go ไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้ ไปแล้วโอ้โหดูความเร็วเขาสิครับผม ดูความเร็วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนอันนั้นมันจะหายแล้วท่านผู้ชมถ้าเราไปแต่งอ่ะเข็มไมล์ที่มันจะอยู่ด้านหน้ามันหายนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็109 200แล้วท่านผู้ชมโอ้โห200เยอะอยู่นะ เนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะตีไป250ได้อะ250แน่นอนอุ้ยโอ้ชิบหาย <laughs> แต่ว่าทางไม่สุดอะ โหว่าจะไป spawn ทางมาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่ามันขัดใจนะท่านผู้ชมไปลองอยู่ที่สนามบินทางมันก็ไม่ค่อยจะยาวสักเท่าไหร่นะก็เลยแบบ spawn มาเลยแล้วกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเราจะมาดูว่าความเร็วมันจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะผู้ชมกับรถของ Mustang GT 500 คันนี้นะผู้ชมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มมาเลยดีกว่าที่ 2 1 go ไปเลยผู้ชมจังหวะนี้ไปแล้วครับผมเกียร์2ขึ้นอยู่ที่ประมาณ100 100 100 100 100สายเกียร์3นะท่านผู้ชมเกียร์4ครับ เกียร์4เกียร์5นะผู้ชมขึ้นไป200ละเกียร์5เฮ้ย200 220 200เฮ้ยมีถึงเกียร์6เหรอ คือผมว่า250ได้นะนี่ผมอีกอย่างผมตั้ง top speed อยู่ที่250ด้วยนะ ถึงหรือเปล่า ถึง250หรือเปล่า แล้วในเข็มไมล์ข้างในนี้มัน151ฮะเข็มไมล์ข้างในนี้มัน151แต่ว่าดูข้างนอกมัน242 242น่าจะตันอยู่ที่242นะผมว่า หรือเปล่า ใช่ครับผู้ชมตันที่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยโตโอเรียบร้อย <laughs> ชิบหายโอ้โห รถกู Mustang กูอ้ายชิบหาย ก็คันนี้มันตันอยู่ที่ขี่ได้หรือเปล่าโอเคขี่ได้อยู่คันนี้มันตันอยู่ที่242นะครับเกือบถึง top speed ที่ผมตั้งไว้ให้มันเลยก็ถือว่าเร็วเร็วเร็วอยู่แต่ว่าถ้าไปแข่งนี้ไม่รู้นะว่าจะสู้เขาหรือเปล่าไม่ต้องพูดมากครับไปกันเลยดีกว่าไป drag ตรงไหนดี ไป drag ตรง เป็น drag ตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรงไหนดี เราต้องเปลี่ยน drag ด้วยนะท่านผู้ชมนะถ้าเราเข้าแต่ drag เดิมๆมันจะน่าเบื่อนะท่านผู้ชม ไป drag นี้ก็ได้นะท่านผู้ชม drag นี้ก็ได้ drag นี้ก็ได้มันจะอยู่ drag แถวบ้านเทเวอร์นะท่านผู้ชมนะ drag ตรงนี้มันจะอยู่แถวเอาเดี๋ยวนะโอเคมันจะอยู่แถวบ้านเทเวอร์ฮะ คือแข่งอยู่ใกล้ๆบ้านเทเวอร์เลยก็ว่าได้นะนี่บ้านเทเวอร์อยู่ข้างๆนู่นแล้วก็สนาม drag เราอยู่ตรงนี้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาหาคู่แข่งกันเลยดีกว่านะฮะว่าเราจะได้แข่งกับคันไหนนะ มาเดี๋ยวขอจอยหน่อยขอจอยหน่อย มาน้องมาเอ้ยมาถึงก็ได้แข่งเลยนี่หว่าเฮ้ยทำไมความร้อนของล้อผม มันเยอะจังวะ หรือว่าตอนที่เราไปลองเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะผู้ชมนะ มาเราจะมาดูว่าผมจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะกับรถมัดแต่งของเรานะโอ้ดูมันเต้นได้ด้วยว่ะรถมัน เกินไปแล้วน้องเกินไปแล้วโอ้โหดูดิดูดิดูดิเกินไปละเร็วเจ๊เร็วเจ๊รีบปล่อยผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วมาที่เอ้าที่ 2 1 ไปนะผู้ชมระหว่างนี้โอ้โหมีโอ้โหโอ้โหเอาดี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 เขายกล้อเหมือนกันนะผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวผู้ชมยกล้อเหมือนกันนะผู้ชมดูดิ กี่วิกี่วิ กี่วิ10โอ้โห10 วิถือว่าเร็วอยู่นะเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองใหม่ก่อนเมื่อกี้ทำไมมันยกล้อวะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลองใหม่เมื่อกี้ทำไมมันยกล้อแล้วมันเป็นสันๆว่าแบบ ยกขึ้นยกขึ้นนะท่านผู้ชม อ้าวแต่ทำไมครั้งนี้มันไม่ยกวะ เดี๋ยว ทำไมไม่ยกไว้แป๊บนึง ไป อ้าวไม่ยกอ่ะ อ้าวทำไมไม่ยกวะชิบหาย <laughs> แล้วเมื่อกี้ทำไมมันยกอ่ะ ไม่รู้นะเฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็เร็วอยู่นะผู้ชมนะรถคันนี้นะถ้าเอามาแข่งอ่ะเร็วเร็วเร็วมากเลยเฮ้ยรถน้อยกับรถน้อยวะเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเขตสีเหลืองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่จับคู่ให้เรานะโอเคเข้าไปอยู่สีเหลืองเดี๋ยวเราก็มาดูคู่นี้กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมไปคู่นี้คู่นี้ไปหรือยังยังฮะกำลังไปแล้วผู้ชม ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห รถคันไหนคันไหนคันน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมโอ้โหคันน้อยแบบเร็วอ่ะดูดิโอ้โห คือรถมันจะเบากว่าคันนั้นนะผมว่าคิดว่าเพราะว่ามันรถน้อยด้วยไงกี่วิ10 วิ30โอ้โห ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ก็จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ผมเข้า10 วิเท่าไหร่ คันนี้ก็ที่หนึ่งนะผู้ชมนะเข้าไปในเวลาที่ประมาณ10 วินะมาแล้วผู้ชมถึงคิวเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะแบบรวดเร็วทันใจมากเลย สงสัยมันอยากให้เราแข่งเนาะ <laughs> ไม่ใช่หรอกคือเราเข้าไปอยู่ในวงกันเลยมันถึงจะให้เราเร็วด้วยเฮ้ยพวกนี้มันทำไมมันเดินไปเดินมาจังวะเดี๋ยวเหยียบแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปน้อง พี่จะอ๋อ ไม่เห็นรถเหรอรถเขาจะแข่งกันนะน้อง มา จอดตรงนี้ฮะโอเคตรงหรือเปล่าโอเคมาเฮ้ย เหมือนเราจะได้เจอกันไหนเนี่ยแต่ทรงเหมือนรถเราอยู่นะ แต่ก็ไม่เหมือนสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมาเลยครับผมไม่กลัวฮะจังหวะนี้แพ้ก็แพ้ฮะชนะก็คือชนะฮะ ไปแล้วฮะที่ 2 1 ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหดูดิเห็นไหมเห็นไหมแบบนี้มันยกล้อนะผู้ชมนะโอ้โหทำไมมันเร็วจังวะเฮ้ยชิบหายโอ้โห เฮ้ย ชนต้นไม้เฉย เดี๋ยวไม่ทันหรอนะผู้ชมโอ้โห9 วิ เอาดี โอ้โห9 วิเลยเหรอ เกินไปละเกินไปละโอ้โหเมื่อกี้ชิบหายชนต้นไม้ โอ้โหเดี๋ยวไม่ทันไงมันหักซ้ายไม่มันหักซ้ายไม่ไปอะผู้ชม คือแล้วมันยกล้อได้ไงคือพอที่มันยกล้อใช่ไหมแล้วมันก็เป๋อะเป๋แบบเป๋ซ้ายเป๋ขวาแล้วก็โอ้โหแต่นี่มันเป๋ขวาไปชนต้นไม้ดิชิบหายเอ้ย มาครั้งนี้ผมขอแก้ตัวนะผู้ชมนะครั้งนี้เอาดีละเอาดีละเดี๋ยวครั้งนี้จะขี่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะเราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะแค่ขี่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะยังไม่ลองเลยในเวลาแบบมาแข่งแบบนี้ยังไม่ลองขี่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งเลยเพราะแต่เราเจอกับใครเฮ้ยอย่าว่าเจอกับไอ้ตัวนี้น้อยนั่นนะ ไหนวะ เนี่ยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เว้ย เจอคันไหนวะเดี๋ยว ฮัลโหลหรือว่าเจอคันเดิมเหรอ ถ้าเจอคันเดิมก็ได้นะแบบแก้มือเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมาละใช่ไหม โอ้โหยังไม่ได้เบิร์นล้อเบิร์นยางเลยท่านผู้ชมมองบุคคลที่หนึ่งโอเค ไปท่านผู้ชมจังหวะนี้ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูนะผมจังหวะผมไม่สนซ้ายสนขวาแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วเฮ้ยแต่ว่าผมก็แซงเหมือนเดิมอ่ะเห็นไหมครั้งนี้ผมเดี๋ยวเข้าป่าเข้าป่า <laughs> เฮ้ยประมาณกี่วิ drift เข้าเลยท่านผู้ชม11วิฮะ11เอ้ยก็ห่างกันไม่เยอะสักเท่าเอาเชี่ยชนหมา เฮ้ยหมาใครเลยนะ ห่างกันไม่ค่อยนานไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ11เท่ากันแต่ว่าวินาทีไม่เท่ากันนะก็อยู่ใกล้ๆเคียงกับผมอะ ผม drift เข้าได้ไงมันเลยแบบ ดูแบบเขาทันผมไงแต่ว่ายังไงผมก็ชนะเหมือนเดิมมากับรถคันนี้เฮ้ยเหมือนเราจะได้เจอกับคันเดิมอ่ะท่านผู้ชมคันที่ผมแพ้มันนะที่ผมแบบชนต้นไม้อ่ะมาครั้งนี้ผมจะไม่ชนแล้วนะคันนี้เอาจริงละครั้งนี้เอาจริงละครั้งนี้ต้องชนะแล้วท่านผู้ชม ไปฮะท่านผู้ชมโอ้โหยกล้ออีกแล้วโอ้โหโอ้โหชนต้นไม้กันไหมโอ้โหเดี๋ยวประคองดีประคองดีเดี๋ยวชนต้นไม้โอ้โหโอ้โหทำไมมันเร็วจังอ่ะเฮ้ยโอ้ยเจอ เฮ้ยโคตรเร็ว9วิอ่ะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันเร็วเกินนะผู้ชม แล้วก็เป๋ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห อะไรวะ ทำไมได้เจอโอ้โหทำไมมีแต่แผลวะเนี่ยโอ้อะไรวะ คันนี้ไม่เคยชนะเลย2ครั้งแล้วที่แพ้มันโอเคนะผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอประมาณนี้เนาะก็สำหรับรถ Mustang GT 300 หรือว่า GT 500 สักอย่างเนี่ยนะก็มีประมาณนี้เลยนะผู้ชมนะก็สามารถเอาไปลงเล่นได้เอาไปแต่งเล่นได้นะท่านผู้ชมนะผมก็จะทิ้งลิงก์ mod ไว้ข้างล่างให้นะผู้ชมนะแบบเผื่อใครอยากเอาไปลงเล่นเนาะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวรถ mod ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะคะให้ลิงก์ mod มาเลยก็ดีนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงแล้วก็จะมารีวิวให้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายกับ รถ Mustang GT 300นะครับผมนะไปละบ๊ายบาย